เฮ้ยขับมันอยู่นะ ช่วงล่างไม่แบบกระทบกระเทือนว่าแบบรถจะสั่น ถ้าใครชอบแบบโหลดเตี้ยๆหน่อยเท่ๆเนี่ย ทางนี้เขาติดมาให้แล้วนะทุกคน
สอง
เอาละครับกลับมาอยู่กับฟุกอีกแล้ว แล้ววันนี้มาแบบธรรมดาไม่ได้ต้องมากับรถสวยๆอย่างนี้ และยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงกูว่าแล้วมึงต้องขับปิ้วปิ้วใส่ซาวด้วย วันนี้ฟุกอยู่กับเจ้า Honda Civic 1.8 EL ปี 2019 ตัวนี้เป็นตัว Minor Change และเป็นสีน้ำเงินแท้จากโรงงานด้วยคันนี้ไม่น้อยด้วย ปี 2019 มาเนี่ยเจ้าพ่อ Civic ก็ต้องมารีวิว Civic ใช่ไหมเจ้าพ่อคนเก่าเขาไม่ถ่ายแล้วคุณไอซ์อ่ะ วันนี้มาเลยเริ่มมาที่หน้ารถเขามาพร้อมของแต่งนะทุกคนสีแดงด้วยตัวนั้นถ้าใครไม่ชอบแกะออกได้ แต่ติดอย่างนี้มันก็สวยนะ จะไปแกะออกทำไมวะ อ่ะข้างหน้าเขาก็แต่งมาให้โอ้โหนี่เดี๋ยวฟุกวัดให้เลย เท่านี้คาราบาว ความสูงจากตัวรถถึงพื้น ถ้าใครชอบแบบโหลดเตี้ยๆหน่อยเท่ๆเนี่ย ทางนี้เขาติดมาให้แล้วนะทุกคน สวยมาไล่มาเริ่มมาที่แม็กด้วยแม็กอันนี้มันแบบโอ้โหเจ้าของเก่าเขาติดให้นะไม่ใช่ร้านเลือกนะถ้าใครแบบเห็นดีกับเจ้าของอ่ะเจ้าของเก่าครับเลือกซื้อได้อะมาดูข้างต่อ วัดข้างๆให้เหมือนเดิม อันนี้ก็คาราบาวอ่ะเรามาเริ่มที่ประตูบานแรกกันทุกคนขายคันนี้ขายที่ 799,000
โปรโมชั่นนะ
จอง 999 บาทนะทุกคนผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยขับฟรีไป 90 วัน
ถูกต้องค่ะมาดูเม็ดอาร์คอ่ะพี่ฟุกดึงเม็ดอาร์คให้ดูหน่อยเร็ว โอ้โห เม็ดอาร์ค
เม็ดอะไรทำไมมันสวยอย่างนี้เนี่ย โอ้โห
เม็ดอาร์คค่ะเม็ดอาร์คเนาะ
อ๋อโอเค
อ่ะเม็ดอาร์คฝั่งคนขับมาดูฝั่งฟองเปิดให้ดีกว่าช่วยทำมาหากินช่วงนี้มา
ช่วยกันมั่ง
ฝั่งนี้นะคะดูกันสวยมากคันนี้นะคะสายซิ่งต้องชอบโอ้โห ให้ดูเลยนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแน่นอนค่ะไปด้านหลังต่อ
Okay.
แผงประตูสวยปะอันเนี้ย
สวยสิ
เนียนนะทุกคนเหมือนได้รถใหม่อ่ะทุกคนคันนี้
เลขไมล์โคตรน้อยคันนี้แต่ยังไม่บอกหรอกบอกแค่ว่าให้ดูก่อนนะคะดูต่อไปมาด้านหลังพี่ฟุกไป
อ่ะเรามาเริ่มที่หลังรถด้วยอันนี้มีท่อมาให้ด้วยอันเบลเลอร์เลยอันนี้คือท่อใหม่อ่ะไม่ใช่
ไหน ไม่ใช่
เป็นชุดแต่ง
อันนี้เป็นสเกิร์ตที่ติดมาให้นะคะมาด้านหลังกันดีกว่านะคะ
มา
ด้านหลังนี่เราโอ้โหสไตล์ Civic FC เนาะไฟเขาก็ต้องเป็นตัว C นิดนึงมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันมาให้เลย โคตรสวยคันนี้นะคะ ขายไม่แพง 799,000 ค่ะ ออกรถได้ทุกจังหวัดเลยนะคะไม่ว่าอยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ เพราะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ แถมยังส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านอีกด้วย ไปต่อด้านข้างฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่ามาสวยมากคันนี้
เรามาตูฝั่งห้องผู้โดยสารเริ่มกันที่นี่เลยอ่ะเนียนนะทุกคนก็มันไม่ค่อยมีที่ยืนอ่ะเนาะ อ่ะเรามาดูเม็ดอาร์คกันหน่อย
โอเคเม็ดอาร์คดูฝั่งนี้สิ โอ้โห สวยมาก
ที่ไม่ได้แกะเยอะเพราะว่าอะไร เกลียดติด
<laughs>
เอาไปดิ
อ๋อ โอเค
ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
มานี่คนชอบมากเลย มีกล้องปลายกระจกให้ด้วยนะคะ ใครที่ขับรถยังไม่แข็งนะคะ ก็คันนี้เหมาะเลย มาแผงประตูก่อนเลย สวยงาม คันนี้เป็นเบาะนุ่มๆนะคะ นี่เลย ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ไม่มีรอยแตกเลยนะคะ สวยมาก มาเม็ดอาร์คฝั่งนี้ล่ะจะสวยไหมเอ่ย ติ้ง โอ้โห สวยมากทุกคน นี่ มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนต้องมั่นใจให้นะคะว่ารถของเรานะคะ รถบ้านแท้เดิม 100% นะคะ ก็คือไปซื้อมาจากเจ้าของหน้าบ้านเลยนะคะ มาก่อนที่จะไปดูหัวใจหลักของเรานะคะ ย้ำอีกทีนะคะ คันนี้ขายเพียง 799,000 ค่ะ จองรถเพียง
Okay.
999 บาท โปรโมชั่นออกรถเดือนนี้นะคะผ่อนอีกทีปีหน้าเลยค่ะ ก็คือปี 66 นั่นเอง ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถออกรถกับทางร้านเราได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่จองออนไลน์เพียง 999 บาทนะคะ เอกสารในการออกรถไม่ยากเลยค่ะ ขอแค่อาชีพชัดเจน จะรับสลิปรับเงินสดได้หมดเลยนะคะ ไปห้องเครื่องกันดีกว่าพี่ฟุ๊ก
มาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้แบบคลีนขนาดไหนมีรอยน้ำมันรั่วซึมไหมเริ่มมาที่หัวน็อตทุกคนหัวน็อตเขาขยับนะเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะเขาไปเปลี่ยนมาให้หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้ฝากระโปรงคาร์บอนเนี่ยแจ้งทางร้านมาแต่จองทำเรื่องเข้ามาก่อนนะเดี๋ยวจัดการให้เลยคันนี้มีสะอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตะกล้อง
สตัดปรับเกลียว
สตัดปรับเกียร์
สตัดปรับเกลียว
สตัดปรับเกียร์เอาไว้แบบปรับความนุ่มของโช้คถูกไหม
ค่ะ
คันนี้เขาแต่งมาให้ด้วยนี่หัวสีชมพูโอ้โห ห้องเครื่องก็ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะทุกคน
สวยงามค่ะ ใช่
เหมือนเครื่องใหม่
สวยงามห้องเครื่องคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแน่นอนทางร้านเรารับประกันการันตี 100% เลยนะคะคันนี้พี่ฟุกสวยไหม
สวยให้ลูกค้าดีกว่า
<laughs> ไปเราไปดูภายในกันแบบเต็มๆกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้ภายนอกสวยขนาดนี้แล้วภายในสวยขนาดไหนไปพี่ฟุกพาลูกค้าไปโอ้พอเข้ามาภายในเลยทุกคน
ไป
มันใหม่มากยันเพดานคือการดูแลรถการดูรถนะถ้าเพดานสะอาดแสดงว่าเจ้าของเก่าดูแลดีแน่นอนนะคะทุกคนภายในข้างหลังก็นี่เลยมีที่วางแก้วน้ำให้2แก้วนะคะฝั่งนี้เบาะนะคะไม่มีการรอยแตกรอยยับเลยที่สำคัญมาดูซอกประตูขอนอกเรื่องนิดนึงซอกประตูเขานี่เลยหัวน็อตแบบสวยงามมากไม่มีการถอดแน่นอนฝั่งข้างหน้าเป็นยังไงไปถามพี่ฟุกกันไป
ทุกคนมาดูเลขไมล์กันเลยเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 1,199 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าเป็นเลขไมล์ที่น้อยนะ เหมือนได้รถใหม่ดูดิ อันนี้พลาสติกก็ยังไม่แกะ ใหม่ปะมาดูออปชั่นกัน คันนี้ก็คือว่าหน้าจอเป็นแบบ touch screen มีกล้องถอยปะอ่ะ มีกล้องถอย มีกล้องถอยมาให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่แบบมือใหม่ขับรถไม่ค่อยแข็งอ่ะ มีกล้องปลายกระจกฝั่งซ้ายมาให้ด้วยนะ สวยปะแล้วคันนี้มีเบรกโฮสำหรับแบบเวลาติดไฟแดง แบบไม่อยากเหยียบเบรกไง กดเบรกโฮปุ๊บก็ปล่อยเบรกได้สบายมากอ่ะแล้วก็มีเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วก็โหมด eco นะทุกคนสำหรับแบบ ใครอยากขับแบบสบายสบายชิลๆไม่ได้รีบนะอ่ะอยากขับสบายไปไหนเดี๋ยวฟุกไปขับให้ดูไปลองขับกันดีกว่า เอาเลยทุกคนเดี๋ยวฟุกจะลองขับให้ดูว่า Civic คันนี้ขับมันไหมอ่ะไป ฟุกจะ test เวลาอ่ะเดี๋ยวฟุกเหยียบเบรกให้ดูเดี๋ยวเหยียบเบรกทำไมวะ เดี๋ยวฟุกเหยียบคันเร่งให้ดูเดี๋ยวทุกคนดิอ่ะอัตราเร่งเป็นไงอ่ะ อุ้ยขับมันอยู่นะ ช่วงล่างไม่แบบกระทบกระเทือนว่าแบบรถจะสั่นหรือว่าอะไรดี อ่ะช่วงล่างดีมากสำหรับฟุกนะความรู้สึกของคนขับอ่ะไม่รู้ความรู้สึกของคนนั่งอ่ะจะเป็นยังไงฟุกว่านั่งสบายอยู่นะเป็นไงตากล้องความรู้สึกแบบดีปะ
ดีจ้า
เห็นปะตากล้องยังบอกว่านั่งข้างหลังยังสบายอ่ะทุกคน คันนี้ไม่แพงด้วย 799,000 อ่ะผ่อนเดือนละประมาณ 13,000 14,000 อย่างเงี้ยไม่เกินก็ได้รถซีวิคสวยๆอย่างนี้ไปขับแล้วนะ ก็ถ้าใครอยากรู้โปรโมชั่นเนี่ยเดี๋ยวผมไปบอกหน้ารถเดี๋ยวเอายังไปดูโปรโมชั่นกันเดี๋ยวมาทุกคนหลังจากได้ไปลองขับเนี่ยส่วนตัวเนี่ยฟุกชอบมากนะแบบมันขับมันมากเลยซีวิคคันนี้มันแต่งซิ่งมาด้วยเนาะ
ใช่ มันแรงด้วยแล้วก็เครื่องนิ่มค่ะ จะสาดโค้งหรืออะไรก็ไม่มีแบบสายเลยนะคะ ใครนะคะมาถึงตรงนี้แล้วอยากได้คันนี้นะคะ ขายไม่แพงค่ะ 799,000 บาทเท่านั้นตกผ่อนเดือนละประมาณ 13,000 14,000 ออกรถ0 บาทได้นะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องเป็นต้องมาที่ร้านนะ อยู่จังหวัดไหนนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย ให้ฟรีนะคะ แถมยังส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านอีกด้วยนะคะ สามารถติดต่อหาพี่ฟุกได้ที่เบอร์
097-030-1315 นะครับหรือว่า
หรือจะเป็นเบอร์ฟ้องนะคะ 065-989-2877 นะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากได้เป็น SUV กระบะ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ สามารถติดต่อหาเราได้นี่เลย เพจอัมโฮมคาร์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันเลยค่ะอันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube กูว่าแล้วมึงต้องขับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้องและพี่ฟุกทีมงานนะคะ มารีวิวรถคันต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นใครจะเป็นฟ้องหรือจะเป็นพี่ฟุกหรือจะเป็นพี่ไอซ์นะคะ ก็กดติดตามมานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย